เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชน ชมัยมรุเชษฐ์นะ สภาที่ มวลชนคนดีมาติดอาวุธทางปัญญา ปราบความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกชีวิต เออเห็นหน้าพี่น้องแล้วก็สบายใจ <laughs> เห็นหน้าพี่น้องแล้วสบายใจ เห็นหน้า เห็นคนไทย นะที่เป็นคนดี นะทุกภาคส่วน สานพลังกันแล้วก็สบายใจนะ เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าตราบใดที่คนดีนั้นยัง สานพลังกันอยู่ ในการทำสิ่งที่ดี คือต้านความชั่วร้าย สร้างความดีงามนั้น นะจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนั้น นะเรียกว่าอปริหานิยธรรม นะธรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะตีไม่แตก นะ เป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้ายืนยันว่า นะ ธรรมใดที่เราตรัสไว้ นะจะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นะ สถานการณ์ต่างๆในบ้านในเมืองของเรานะโดยภูมิของอาจารย์นะแต่ละท่านก็มีข้อมูลที่เหมือนกันบ้างต่างกันบ้างก็ตาม ตามภูมิของแต่ละท่านแต่ละท่าน โดยภูมิของอาจารย์นั้นโดยภาพรวมงานยากๆใหญ่ๆที่ที่เป็นวิกฤตหยาบๆวิกฤตหยาบๆเร็วๆร้ายๆแบบ แบบ คนที่มีพลังทำชั่วนะ มีพลังทำชั่วมากๆแล้วก็มี มีลักษณะ มีลักษณะสองสองลักษณะในคนชั่ว คือหนึ่ง มีความฉลาดแบบเจ้าเล่ห์นะ มีมีเจ้าเล่ห์เพทุบายที่มากอ่ะ กับอันที่สองมีความหน้าด้านนะ คือพวกที่ฉลาดมากกับหน้าด้านมากเนี่ยนะ โดดเด่นแบบ แบบแบบหน้าด้านทำทำชั่วแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี่ โอ้ นะ เรียกว่ายิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ตนะ ไอ้พวกนั้นน่ะ ไอ้ใหญ่ๆหยาบๆแรงๆแบบนั้นน่ะ มันถูกปราบไปแล้ว อันนั้นน่ะปราบยากที่สุด ไอ้นั้นน่ะปราบยากที่สุด อ่า ถูกปราบไปแล้ว มันเหลือรายละเอียดเหลือเก็บเก็บรายละเอียดเหลี่ยมนั้นมุมนี้เท่านั้นเองนะเหลือเก็บรายละเอียด แต่ว่าการจะแก้ปัญหาที่จะมั่นคงยั่งยืนเนี่ยอันนี้ ก็จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเรียนรู้ฝึกฝน นะเพิ่มประสิทธิภาพกันไปเรื่อยๆอันนี้ เท่าที่เราทำมาได้นี่ก็ดีแล้วแต่ผู้ใดที่ต้องการประสิทธิภาพมากขึ้น ในการ แก้ปัญหาของชาติบ้านเมืองนั้นอันนี้ก็ต้อง เรียนรู้ นะเรียนรู้โลกุตระอริยธรรมให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น นะทั้งด้านรูปด้านนามจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะจึงจะเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหามากขึ้น นะแต่อย่างน้อยนะ ในภูมิส่วนตัวอาจารย์เนี่ยโดยรวม โดยรวมนะอาจารย์ในส่วนตัวจริงๆเบาใจนะ งานที่มันยากใหญ่ ที่มันโอ้โหถ้าเราเอาไม่อยู่มันจะเสียหายแรง เสียหายแรงเสียหายมากเสียหายเร็วเนี่ย นะจากคนชั่วที่อย่างที่นำเรียนพี่น้องแหละทั้งฉลาดในการทำชั่วทั้งหน้าด้านในการทำชั่วนะ คือฉลาดก็ฉลาดฉลาดแบบหลบได้ก็หลบนะหลบไม่ได้ก็เอาหน้าด้านๆเลยนะโอ้โหไอ้นั่นนะ เราตามกันมาสองปีนั่นแหละโอ้โหวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวัน นะอันนั้นนะ โอ้โห ถ้าเอาไม่อยู่นี่นะเอาไม่อยู่นี่รับรองเลยพินาศเลยประเทศนะ เอาไม่อยู่นี่พินาศเลย ไอ้ประเภทเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็แบ่งผลประโยชน์ห้าสิบห้าสิบ อ่าเดี๋ยวก่อนนิรโทษกรรมรวมหนึ่งหนึ่งสองทุจริตอาญาร้ายแรงอ้าวเดี๋ยวก็ให้ต่างชาติอ่าเช่าแผ่นดินได้ครอบครองได้เก้าสิบเก้าปีอ้าวเดี๋ยวคาสิโนอ้าวเดี๋ยวการพนันออนไลน์อ้าวเดี๋ยวแทรกแซงแบงก์ชาติอ้าวเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้นั่นน่ะมัน คือด่ากันแทบไม่ทันเลยนะไอ้นั่นน่ะด่ากันไม่ทันเลยด่ายังไม่ทันจบเลยนะกำลังจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเลวเหลี่ยมนั้นมุมนี้เหลี่ยมนั้นมุมนี้ ด่ายังไม่ทันจบก็ไปสร้างชั่วใหม่อีกแล้วด่ายังไม่ทันจบไปสร้างชั่วใหม่อีกแล้ว โอ้โห โอ้โหอาจารย์เลยว่า จะเรียกว่าอะไรวะเนี่ย นะ จะเรียกว่าหน้าด้านหรือว่าเจ้าเล่ห์ฮะหรือเจ้าเล่ห์หรือหน้าด้าน มันทั้งสองเนาะ เออมันทั้งสองเลยนะ ดูแล้วนี่สองปีมานี้มันทั้งสองเลยนะคือถ้าเจ้าเล่ห์เนียนได้ก็เนียนไปเลยนะเนียนได้ก็เนียนไปเลยนะโอ้โห เนียนได้ก็เนียนไปเลยเนียนไม่ได้เป็นไงเอาหน้าด้านๆเลยนะเอาหน้าด้านๆเลยเนี่ยมันไปไม่ออกละเถียงอะไรก็ไม่ได้แล้วก็เอามันหน้าด้านๆนี่แหละว่ากูมีอำนาจ ก็อย่างนี้เลยนะกูมีอำนาจเอาก็เอามันหน้าด้านๆนี่แหละ โอ้โห อาจารย์นะแหมซาบซึ้ง นี่ขนาดเราปราบจน จนหัวหน้าใหญ่เข้าคุกเนี่ยนะ เข้าคุกปุ๊บเป็นไงยื่นขอ ขอ อภัยโทษปั๊บเลยนะ โอ้โห นะ แล้วก็บอกว่าตัวเองสำนึกผิดนะดูสิบอกว่าสำนึกผิดนะ บอกว่าสำนึกผิดแล้ว สำนึกบ้าอะไรว่าสำนึกทำไมไปขอพระราชทานอภัยโทษ ใช่ไหมสำนึกก็ต้องกล้ารับผิดใช่ไหมยอมรับผิดกล้ารับผิดสิถ้าสำนึกจริงเนี่ย สำนึกจริงเนี่ยนะจริงๆถ้าใครปฏิบัติธรรมถูกตรงเนี่ยสำนึกผิดนี่เขาจะไม่ขอไม่ขอไม่ขอให้ยกโทษให้นะ ไม่ขออภัยโทษนะ ถ้าสำนึกผิดจริงเนี่ยเขาจะยอมรับโทษเลย ยอมรับโทษกล้ารับโทษเลยนะผิดจริงยอมรับเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสำนึกจริง เสร็จแล้วผู้ที่มีหน้าที่ลงโทษเนี่ย นะจะจะพิจารณาลงโทษแค่ไหนอย่างไรจะลดโทษแค่ไหนอย่างไรท่านก็จะพิจารณาไปตาม ไปตาม ไปตามสภาพที่ทำผิดมาแล้วก็สำนึกผิดจริงนั่นแหละ นะ ถ้าคนที่ยอมรับผิดจริงๆเนี่ยมันจะมีวิบากดีนะที่จะช่วยลดโทษเช่น เคยได้ยินไหมนักโทษทำผิดจริงๆแล้วสารภาพเลย สารภาพเลยยอมเลยใช่ใช่ยอมรับผิดจริงๆอ่าสารภาพผิดเลยยอมรับผิดเลยส่วนใหญ่ภาพรวมส่วนใหญ่ศาลลดโทษให้ไหม ลดให้นะใช่ไหมถือว่าสารภาพผิดอะไรนะให้ปากคำให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ใช่ไหมไม่ต้องมา อะไรอีกเลยไม่ต้องมา ซ่อนแฝงงนงี้งี้เป็นต้นนะ ถ้าส่วนใหญ่ศาลลดโทษนะ แต่ พูดก็พูดนะอาจารย์ว่าไอ้คนขออภัยโทษเนี่ยมันควรจะเพิ่มโทษนะ เพราะมันไม่สำนึกผิดจริงใช่ไหม ถ้าเห็นว่าใครขออภัยโทษเพิ่มโทษเข้าไปเลยพวกนี้สำนึกไม่จริงพวกนี้ตอแหลใช่ไหม ไอ้พวกตอแหลนี่เพิ่มโทษเข้าไปเลย แต่คนที่เขาสารภาพจริงเขาผิดจริงนะเขาสารภาพจริงนะเขาขอรับโทษเลย อ่าลงโทษเท่าไหร่ยอมหมดเพราะผิดจริงๆเนี่ยคนเหล่านี้จริงๆแล้วคนทำผิดแล้วขอรับผิดยินดีรับผิดเลยไม่ขอลดโทษเลยเนี่ยเป็นคนดีหรือคนไม่ดี คนดีนะพอแก้แก้ไขตัวเองแล้วใช่ไหมยอมรับแล้วตั้งจิตว่าจะไม่ทำชั่วนั้นอีกจะทำแต่ดีเท่านั้นจะลงโทษเท่าไหร่ก็ยอมอย่างนี้เป็นต้นแบบนี้แสดงว่าจิตเขานั้นสำนึกจริงใช่ไหม ถ้าตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีจริงใช่ไหมตั้งจิตทำสิ่งที่ดีจริงใช่ไหม คนแบบนี้จริงๆแล้วจึงควรจะลดโทษให้ใช่ไหม คนแบบนี้ถึงจะควรลดโทษให้ ไอ้ประเภทขออภัยโทษนี่นะแม่ คนที่รู้ธรรมะแท้ๆเนี่ยนะ ถ้าปฏิบัติธรรมถูกตรงจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่าพวก ขอลดโทษขออภัยโทษเนี่ยพวกนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยไม่สำนึกจริง พวกนี้ไม่สำนึกจริง พวกนี้ต้องเพิ่มโทษ เท่านั้น ส่วนผู้ที่จะขอลดโทษให้จริงๆไม่ควรจะเป็นเจ้าตัว หมายถึงว่าขอขอให้ผู้ที่มีอำนาจใดๆก็แล้วแต่นะ ลดโทษเนี่ย นะผู้ที่มีหน้าที่ในการ ในการกำหนดโทษหรือลดโทษนี่นะ คนที่จะไปขออย่างเช่น จะจะไปขอกับใครก็แล้วแต่คนที่จะไปขอเนี่ย ไปขอลดโทษเนี่ยต้องไม่ใช่เจ้าตัวนะ ต้องไม่ใช่เจ้าตัวของคนที่ทำชั่วนะ ต้องไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ ต้องเป็นคนอื่นที่เห็นว่า เขาอ่ะ คนอื่นหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอ่ะที่มีหน้าที่เห็นว่าคนนี้เนี่ยสำนึกจริง ยอมรับโทษจริงสำนึกจริง นะตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีจริงตั้งจิตทำสิ่งที่ดีจริงอ่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วต้องเป็นคนอื่นขอลดโทษให้จึงจะถูกต้องใช่ไหม ต้องเป็นคนอื่นไม่ใช่เจ้าตัวเจ้าตัวบอกข้าพเจ้าทำความดีมามากขอลดโทษให้หน่อย <laughs> ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วในความผิดที่ทำและข้าพเจ้าก็ทำความดีมามากข้าพเจ้าขอให้ท่านลดโทษให้ข้าพเจ้าหน่อย <laughs> มันน่าเกลียดน่าเกลียดนะใช่ไหมมันน่าเกลียดไหมโอ้น่าเกลียดมากเลยใช่ไหมอ้างอ้างเอาไปอย่างนั้นอ่ะใช่ไหม เออน่าเกลียดมากเลยนะ โอ้โหเห็นแก่ตัวมากเลย เออ จริงจริงมันหน้าด้านนะเห็นแก่ตัวนะ <laughs> ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยเจอแบบนี้นี่เพิ่มโทษเลย <laughs> เพิ่มโทษให้เลยแบบนี้ไม่จริง แบบนี้ไม่ใช่ของจริง นะ ไม่ใช่อะไรเราก็จะเคยปฏิบัติธรรมมานี่นะ อ่าปฏิบัติธรรมมาไอ้ไอ้จิตแบบนั้นน่ะตอนโง่ๆงั้นตอนเราไม่รู้ธรรมะเราก็เคยเป็นอย่างนั้นน่ะ เรามีกิเลสเราก็เคยเป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยแบบนั้นมันไม่จริงหรอกมันไม่จริงหรอก มันไม่ได้สำนึกจริงแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่สำนึกจริงน่ะมันเพิ่มโทษด้วยนะ อาจารย์เคยทำทั้งสองแบบมาแหละปฏิบัติธรรมมาเนี่ยทั้งสองแบบแบบที่ไม่สำนึกจริงเนี่ย โทษจะเพิ่ม ไม่สำนึกจริงเนี่ยโทษจะเพิ่ม นะ จริงๆนะโดยสัจจะโทษจะเพิ่มแต่ถ้าเราสำนึกจริงนะโทษจะลด อาจารย์เคยเคย โอ้โหทำไม่ดีมาแล้วเราก็สำนึกจริงเลยนะเปรียบเทียบกับตอนเราไม่ได้สำนึกจริงนะตอนเราไม่สำนึกจริงเราก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงโทษนะ <laughs> พยายามหลบเลี่ยงโทษด้วยวิธีการต่างๆเอาให้ทายโทษมันเพิ่มหรือลด เพิ่มโทษมันเพิ่มนะมันไม่ได้ลดนะโทษมันเพิ่ม เนี่ยจริงๆโอ้เห็นเห็นเลยโทษเพิ่มโทษไม่ลด แต่พอเรา กล้าที่จะรับผิดเลยนะเอาเรากล้ารับผิดเลยผิดเท่าไหร่ก็ยอม นะผิดเท่าไหร่ยอมรับเลยกล้ารับยอมรับเลย นะเราตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีตั้งจิตทำสิ่งที่ดีจะได้รับโทษเท่าไหร่ยอมรับเลยรับเท่าไหร่หมดเท่านั้น นะเราจะไม่ทำชั่วนั้นอีกเราจะทำแต่สิ่งที่ดีให้ทายนะโทษลดหรือโทษเพิ่ม โทษลด เพราะเขาลดเลยนะ ลดวินาทีที่เราทำเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ วินาทีที่เราตั้งจิตแบบนี้เปี้ยงเลยนี่โทษลดทันทีเลย ไม่ต้องให้ใครมาลดให้เลยนะ สัจจะนี่แหละเขาจะลดโทษให้เขาลดเองของเขาเขาจะลดเองเลยก็ลดเองเลยหรือจะไป อาศัยคนนั้นคนนี้อาศัยคนสัตว์เหตุการณ์ร่างกายจิตใจมาลดโทษเขาทำได้หมดเลยเขาทำเองเลย ปั๊บเลยนะ ถ้าเราสำนึกผิดจริงเนี่ยเขาลดโทษปั๊บเลย อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหมอันนี้เรียกว่าญาณปัญญาในการออกจากทุกข์ ญาณปัญญาในการออกจากทุกข์ข้อที่ ข้อที่ห้า มีญาณปัญญาในการออกจากทุกข์เนี่ยท่านตัดเอาไว้ท่านเรียกว่าญาณ ญาณเจ็ดพระโสดาบันนะภาษาของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นญาณปัญญาเจ็ดข้อ นะที่จะพาชีวิตเรานั้นออกจากทุกข์ได้ ในข้อที่เจ็ดเนี่ยมีข้อที่สี่ ในเจ็ดข้อเนี่ยจะมีข้อที่สี่ นะที่จะพาชีวิตออกจากทุกข์ นะ เอาข้อที่สี่นี่ก่อน นะถ้าอดไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อ ฟังเข้าใจไหม ถ้าอดไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อนะ คือถ้าอดที่จะบอกไม่ได้จะบอกทั้งเจ็ดข้อ แต่ถ้าอดได้จะบอกข้อเดียว ถ้าอดใจได้ก็จะบอกข้อเดียว ในการออกจากทุกข์ แล้วไปทำเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จอาจารย์ประสบความสำเร็จมาแล้ว ถ้าไปทำอย่างดีเลยจะประสบความสำเร็จนะ เรียกว่านิยยานิกธรรมนะนี่อ่านหัวข้อให้ฟังก่อนนะอ่านหัวข้อให้ฟังก่อนสักนิดนึง เรียกว่าในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองนะ ทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่เป็นนิยยานิกธรรมธรรมที่เที่ยงต่อความพ้นทุกข์ พ้นชั่วต่อสุขแท้ดีแท้ นะในข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสาม นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายก็ทิฏฐิคือทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจอันไกลจากกิเลสเป็นข้าศึกนะสามารถที่จะสลาย กิเลสนะสุขเลวทุกเลวเข้าสู่สุขแท้ดีแท้ได้นั้นเป็นนิยยานิกธรรม ธรรมที่เที่ยงต่อความพ้นทุกข์พ้นชั่วต่อสุขแท้ดีแท้ นำออกซึ่งบุคคลผู้ทำตามนั้นเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเป็นไฉน คือจะพาคนที่ทำตามนั้นพ้นทุกข์อย่างถูกต้องเลยอ่ะเป็นอย่างไรนะพระเจ้าตรัสว่าอย่างนั้น เนี่ย มีอยู่เจ็ดข้อปัญญาเจ็ดข้อที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้ นะตอนนี้อาจารย์ยัง ยังยังอดได้ที่จะบอกข้อเดียว ยังอดยังอดได้นะคืออดได้ที่จะไม่บอกทั้งเจ็ดข้อ ส่วนใหญ่จะอดไม่ค่อยได้หรอกบอกก็จะบอกทั้งเจ็ดข้อนั่นแหละแต่บอกข้อเดียวก่อนไหนๆก็พูดข้อนี้มาแล้วบอกข้อที่สี่ก่อนนะ บอกข้อที่สี่ก่อนถ้าชีวิตมีความทุกข์ใดๆเข้ามาในชีวิตนะ แล้วอยากจะออกจากทุกข์เนี่ยนะพระพุทธเจ้าบอกมีปัญญาเจ็ดข้อลองเอาไปทำดูท่านว่างั้นนะ แล้วพี่น้องจะรู้ว่าใคร ใครที่จะออกจากทุกข์ได้จริงใครพูดจริงใครพูดไม่จริงเนี่ยดูข้อนี้ได้ แม้แต่ผู้ที่มีหน้าที่ตัดสินว่าจะลดโทษให้คนนี้ไหม จะลดโทษให้คนนี้ไหมเนี่ยนะถ้าเขาปฏิบัติได้ถูกตรงนะ อันนั้นนะเราลดโทษให้ได้ นะถูกตรงต่อปัญญาที่พาพ้นทุกข์เนี่ย โดยเฉพาะในข้อนี้แต่ถ้าเขาปฏิบัติไม่ถูกตรงนะเอ้ยรู้เลยนี่มันโกหก <laughs> เพิ่มโทษเลย แม้เราไม่เพิ่ม สัจจะก็จะเพิ่มโทษให้ นะเอามาดูว่าการ การที่คนเราเนี่ยนะจะออกจากทุกข์ได้จริงออกจากปัญหาความเดือดร้อนต่างๆได้จริงเนี่ย ในข้อที่ห้าร้อยสี่สิบหกนะเล่มที่สิบสองข้อที่ห้าร้อยสี่สิบหกนะ เป็นญาณปัญญาข้อที่สี่ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์นั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร ช่วงแรกฟังภาษาแบบเขาแปลบาลีมาเป็นไทยก่อนนะมันอาจจะลำบากหน่อยอาจารย์ต้องแปลไทยให้เป็นไทยอีกที <laughs> ยกเว้นใครมีปัญญาฟังเข้าใจก็สาธุ เราก็ไม่ต้องเหนื่อยแปลไทยให้เป็นไทยนะแต่ลองลองฟังฟังเวอร์ชันภาษาไทยในพระไตรปิฎกก่อนแล้วค่อยมาอธิบายมาอธิบายแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีว่า ท่านกล่าวไว้อย่างไร นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่ง อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บุคคลพูดถึงพร้อมโดยทิฏฐิ นะประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้น นะ เอาแปลเป็นประโยคประโยคไปก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวอ่านจบไปก็จะ ก็ต้องมาอ่านอีกทีแล้วก็แปลอีกทีมัน มันจะเสียเวลาแล้วก็เสียพลัง <laughs> เอาความหมายนี้แปลว่าอะไรนะนี่ท่านหมายความว่า อริยสาวกคือนาสาวกผู้ที่ปฏิบัติสู่ ความพ้นทุกข์นั่นแหละอริยสัจสี่นี่คือความพ้นทุกข์เป็นการปฏิบัติอริยสัจสี่ที่ถูกตรง อีกแง่หนึ่งเชิงหนึ่ง อริยสัจสี่คือทางสู่ความพ้นทุกข์ผู้ที่จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้สุขแท้ดีแท้นั้นประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดคือปฏิบัติแบบเนี้ยเป็นธรรมดาเลยแบบถูกตรงเป็นอัตโนมัติเลยอ่ะคำว่าเป็นธรรมดาเช่นใดคือทำอย่างอัตโนมัติเลยถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นหมายความว่าเราคือพระพุทธเจ้าเราก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นเหมือนกันเป็นอัตโนมัติอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยเราก็เป็นอัตโนมัติเช่นนั้นเหมือนกันนะ แล้วฟังไปเรื่อยๆแล้วมาเปรียบเทียบดูซิว่าเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้คุณสมบัตินี้ไหม <laughs> หรือตัวเราเองในบางครั้งบางคราวมีคุณสมบัตินี้ไหมนะถ้ามีอันนี้จะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้ ถ้าไม่มีอันนี้ ไม่พ้นทุกข์นะไม่มีอันนี้เนี่ยไม่จริง ไม่พ้นทุกข์จริง ไม่ใช่ผู้ที่ควรจะได้รับโทษ ถ้าไม่มีข้อนี้นะไม่ควรได้รับโทษแต่ควรเพิ่มโทษนะแต่ถ้าได้แบบนี้แบบที่กำลังอ่านอยู่นี้ควรลดโทษ ดูกระภิกษุทั้งหลายก็บุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ คือทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจประกอบด้วยธรรมดาอย่างไรคือทำเป็นอย่างอัตโนมัติอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลายธรรมดานี้อัตโนมัตินี้ของบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิความรู้ความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้อง คือ ความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏ อริยสาวกย่อมต้องอาบัติเช่นนั้นบ้างโดยแท้อ้าวแปลประโยคนี้ก่อนนะหมายความว่าไง ความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏ หมายความว่า อาบัติแปลว่าอะไรอาบัติเนี่ยแปลว่าทำผิด เคยได้ยินไหมมันอาบัติแล้วผิดแล้วทำผิดทำผิด นะทำผิดแล้วก็ต้องทุกข์ คนทำผิดนี่จะทุกข์ นะจริงๆโดยสัจจะแล้วคนทำผิดนี่จะทุกข์ มันมีวิธีความออกจากอาบัติก็คือมีวิธีที่ออกจากทุกข์นั้นอยู่อย่างนี้ แปลง่ายๆว่าชีวิตเนี่ยนะ มีความทุกข์ขึ้นมาน่ะมันมีวิธีออกจากความทุกข์อยู่นะแปลไทยให้เป็นไทยนะ ลองมาอ่านภาษาพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่งดูซิเธอเข้าใจไหม ความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏ อ่านแล้วเป็นไงอยากจะเป็นนอนหลายรอบ <laughs> ใช่ไหมถ้าให้อ่านเองนี่ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ <laughs> ที่จะที่จะรู้ความหมายว่าหมายความว่าอย่างไร คำว่าความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏนะ หมายความว่ามีสิ่งที่ปรากฏอยู่นะ การออกจากทุกข์นะมีความรู้นั้นปรากฏอยู่ ความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์น่ะมีอยู่นั่นเองมันมีอยู่นะเวลาทุกข์แล้วจะออกจากทุกข์ได้มีอยู่มันมีปรากฏอยู่มันไม่ใช่ว่ามันไม่มี นะ แปลไทยเป็นไทยอีกทีวิธีออกจากทุกข์มีอยู่เออเอาอย่างเงี้ยชักจะเข้าใจง่ายขึ้นละ <laughs> อ้าวประโยคต่อไป อริยสาวกย่อมต้องอาบัติเช่นนั้นบ้างโดยแท้หมายความว่าผู้ที่ต้องการจะออกจากทุกข์เนี่ยนะผู้ที่ต้องการจะออกจากทุกข์แล้วมีภูมิรู้ด้วยนะถ้าได้ฟังสัจธรรมแล้วจะสามารถออกจากทุกข์ได้นะ ย่อมต้องอาบัติเช่นนั้นบ้างโดยแท้หมายความว่าย่อมมีทุกข์จากการทำผิดบ้างโดยแท้ คือมันจะมีพลาดอยู่ชีวิตนะอย่าคิดว่าจะไม่พลาดมันจะมีพลาดแล้วก็ทุกข์อ่ะโอ้ทุกข์โอ้นะมันจะมีความผิดพลาดแล้วทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ เคยไหม ทั้งๆที่เราก็ไม่อยากพลาดหรอก พอเข้าใจไหมเราก็ไม่อยากพลาดหรอกไม่อยากทุกข์หรอกไม่อยากพลาดหรอกแต่มีไหมล่ะพลาดแล้วทำให้ชีวิตเป็นทุกข์มีไหมมีมันจะมีมาเป็นคราวๆคอยดูเถอะ <laughs> ขนาดว่ารู้ๆแล้วนะว่าจะไปทางนี้ทางนี้นะเดี๋ยวก็พลาด <laughs> มันจะมีพลาดอยู่คราวทำได้ก็มีคราวพลาดก็มี มันจะมีคราวพลาดพลั้งอยู่ พลาดพลั้งแม่ทำผิดพลาดไป ถึงอย่างนั้นทีนี้ถ้าถึงสภาพที่มีความทุกข์ขึ้นมาแล้ว มีความทุกข์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายใดๆแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีมีทุกข์ใจก็ตามทุกข์กายก็ตามเรื่องร้ายใดๆก็ตามเข้ามาเปี้ยงเข้ามาเลยนะแล้วเราก็ทุกข์ใจซ้อนเข้าไปอีกทีโอ้มันทุกข์มันลำบาก นะ ถึงอย่างนั้นถ้าใครถึงสภาพนั้นแล้ว อริยสาวกนั้น นะมาฟังวิธีการนะทีนี้เมื่อชีวิตเป็นทุกข์แล้วเป็นไง อริยสาวกนั้นรีบแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นซึ่งอาบัตินั้น แปลว่าอะไร นะเดี๋ยวอ่านให้จบตรงข้อความนี้ให้หมดก่อนในสำนักพระศาสดาหรือเพื่อนพรหมจรรย์เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายที่เป็นวิญญูชนทั้งหลาย นะอ้าวมาค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจว่าวิธีออกจากทุกข์เมื่อชีวิตรู้สึกเป็นทุกข์ เมื่อชีวิตรู้สึกเป็นทุกข์นั้นจะออกอย่างไร อริยสาวกนั้นรีบแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นซึ่งอาบัตินั้น นะหมายความว่าอย่างไร รีบแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นซึ่งอาบัตินั้นคือ สารภาพผิด สำนึกผิดยอมรับผิด ที่ตัวเองนะทำไม่ดีมาเรื่องไหนเรื่องไหนก็แล้วแต่ให้สารภาพผิดสำนึกผิดยอมรับผิด เวลามีทุกข์เข้ามาในชีวิตนะให้รู้ว่าเราทำไม่ดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งยิ่งรู้เรื่องที่ทำไม่ดีนั้นยิ่งดี แต่แม้ยังไม่เก่งที่จะรู้ว่าเราทำไม่ดีอะไรมานะเราถึงได้ทุกข์นะแต่ต้องรู้ชัดว่าเราต้องทำไม่ดีมาแน่ๆเราจึงทุกข์ เราต้องทำไม่ดีมาแน่ๆเราจึงทุกข์ ทำไม่ดีในปัจจุบันเลยนะก็คือ มันมีทั้งไม่ดีในปัจจุบันและอดีต ไม่ดีในปัจจุบันที่ทำให้เราทุกข์ใจนะคือเราคิดผิด เราต้องคิดผิดอะไรสักอย่างแล้วเราถึงได้ทุกข์ใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าคนคิดไม่ผิดจะไม่ทุกข์ใจ ถ้าคนคิดผิดเนี่ยจะทุกข์ใจ